สรุปข่าวปีศาจแดงประจำวันที่ 2 สิงหาคม 2566 คือเก่าเด้อพี่น้องคือเก่าครับไผถือรับชมคลิปบ่าวแท็กแน่รบกวนกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญกดติดตามให้บ่าวแท็กแน่เด้อครับผมฮอยลุนตรวจร่างกายฉลุยรอเปิดโตเป็นแข้งใหม่แมนยูภายใน 24 ชั่วโมงนี้เด้อพี่น้องเด้อเหลือแค่เปิดโตอย่างเป็นทางการสำหรับราสมุทฮอยลุนที่ล่าสุดมีการเปิดเผยว่าเจ้าโตผ่านการตรวจร่างกายกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วแมนยูของเฮาบรรลุข้อตกลงกับอตาลันตาเพื่อเซ็นสัญญากับฮอยลุนด้วยสนนราคารวม add-on ที่ 72 ล้านปอนด์ฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวชื่อดังชาวอิตาเลียนเปิดเผยว่าหัวหอกวัย 20 ปีผ่านการตรวจร่างกายที่สนามซ้อมแคริงตันแล้วและขั้นตอนต่อไปคือการประกาศอย่างเป็นทางการจากสโมสรภายใน 24 ชั่วโมงนี้ตามรายงานที่เปิดเผยกันนั้นฮอยลุนจะเซ็นสัญญากับปีศาจแดงเป็นเวลา 5 ปีมาพร้อมกับเงื่อนไขในการขยายสัญญาไปอีก 1 ปีฮอยลุนจะเป็นนักเตะรายที่ 3 ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเฮาในซัมเมอร์นี้ต่อจากเมสันเมาและอันเดรโอนานานะครับผมจบสักทีครับผมบ่เกินนี่ 24 ชั่วโมงเปิดโตแน่นอนครับผมเฮาสิได้แข่งไม้แล้วเด้อพี่น้องเด้อขอให้การซื้อโตในครั้งนี้ประสบความสำเร็จเด้อพี่น้องคือเห็นว่าจังไดเนาะค่าโตก็แบกเหลือเกินครับสำหรับเด็กน้อยอายุ 20 ปีจังไดก็อย่ากดดันละกันฮอยลุนสู้ๆเด้อน้อง แมนยูมีเสียวอัมราบัตบอกเป็นในพร้อมอยู่ฟิออเรติน่าต่อโซฟิยานอัมราบัตกองกลางตัวเก่งของฟิออเรติน่ายอมรับบ่ชัวร์อนาคตของเจ้าของและมีความเป็นไปได้ที่เขาจะอยู่ต้นสังกัดต่อไปแม้ได้รับความสนใจจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ตามอีริค เทนฮากอยากได้มิดฟิลด์รายใหม่หลังจากสามารถบรรลุข้อตกลงคว้าโตราสมุนฮอยลุนกองหน้าจากอาตาลันตาได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเชื่อว่าอัมราบัตคือเป้าหมายหลักในตำแหน่งกองกลางแต่แมนยูไนเต็ดของเฮาจะต้องปล่อยนักเตะบางรายออกไปก่อนเพื่อระดมทุนซื้อแข้งใหม่ล่าสุดอัมราบัตออกมาพูดถึงอนาคตตัวเองหลังจบเกมกระชับมิตรกับฟิออเรติน่าว่าผมบ่รู้ว่าจะได้ย้ายออกไปหรือเปล่าบางที่ผมอาจจะอยู่ฟิออต่อก็ได้แม้มิดฟิลด์ทีมชาติโมร็อกโกให้สัมภาษณ์ดังกล่าวแต่ฟาบริซิโอ ราโมโนยืนยันว่าเจตนารมณ์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังบ่มีการเปลี่ยนแปลงพวกเขายังคงทำงานอย่างหนักเพื่อปิดดีลของอัมราบัตให้ได้โรมาโนบอกว่าตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำการพูดคุยกับฝ่ายผู้เล่นเท่านั้นและยังบ่มีการยื่นข้อเสนอให้กับฟิออเรติน่าพิจารณาเลยเด้อพี่น้องเด้อสิเฮ็ดหยังก็ฟ้าวเฮ็ดเด้อเทนฮากเด้อเดี๋ยวก็เปิดฤดูกาลแล้วเนาะถ้าได้ซื้อเร็วก็ได้มาอยู่กับทีมเร็วก็สิได้ซ้อมกับหมู่เร็วๆนะครับเนาะนะครับผม ผีหันราคาเฟดลงอีก เปิดทางซบกาลาตาสลายแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเฮาลดค่าโตเฟดกองกลางบราซิเลียนเหลือ 12.9 ล้านปอนด์หลังได้รับความสนใจจากกาลาตาสลาย เฟดเป็นหนึ่งในผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่กำลังถูกปล่อยตัวในช่วงซัมเมอร์นี้ เนื่องจากอิลิกเทนฮากกุนซือชาวดัตช์ต้องการดึงกองกลางรายใหม่มาร่วมทีม และมีข่าวอย่างหนักกับโซฟิยาน อัมราบัตกองกลางตัวเก่งทีมชาติโมร็อกโกของฟิออเรนติน่า อันเฟโด เปดุสลา นักข่าวอิตาเลียนรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเฮาได้ลดระดับความต้องการค่าโตของเฟดจากเดิมที่ 17.2 ล้านปอนด์เหลือแค่ 12.9 ล้านปอนด์ก่อนหน้านี้กาลาตาสลายทีมดังจากตุรกีที่ต้องการดึงเฟดไปร่วมทีมได้พยายามตกลงค่าโตกองกลางบราซิเลียนของแมนยูแต่ก็บ่สำเร็จเดลิเมลสื่อดังรายงานว่ากาลาตาสลายจะยื่นข้อเสนอใหม่ให้แมนยูไนเต็ดพิจารณาอีกเทื่อนึงในอีกบ่กี่วันข้างหน้านี้นะครับผมเทปเฟดเฮาครับเนาะ 12.9 ล้านปอนด์ก็ต้องลดลงมาแน่นอนถ้าอยากปล่อยออก เพื่อสิเหลือสล็อตให้กลางไล่ใหม่เข้ามาก็สิเป็นอัมราบัตเนาะพี่น้องเนาะ ลีดสนวิลเลียม แบ็กผี ซอยลุ่นเลื่อนชั้นเบรนดอนวิลเลียม ฟูลแบ็กดาวรุ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเฮาตกเป็นเป้าหมายของลีดยูไนเต็ดที่ตกชั้นไปยังแชมเปี้ยนชิพและจะพยายามที่จะกลับสู่ลีกสูงสุดในทันทีดาวเตะวัย 22 ปีพลาดโอกาสลงสนามเป็นส่วนใหญ่ในฤดูกาลที่แล้ว เนื่องจากอาการบาดเจ็บ แต่จากนั้นก็พบว่าการแข่งขันในทีมชุดใหญ่เป็นเรื่องยากขึ้นอีก ในการคุมทีมของอีริก เทนฮาก วิลเลียม ซึ่งลงเล่นให้ผีแดงไปมากกว่า 50 นัด หลังทะลุมาจากทีมอะคาเดมี่เคยลงเล่นช่วงระยะสั้นๆ ภายใต้การคุมทีมของดาเนียล ฟาเคกุนซือคนปัจจุบันสมัยอยู่นอริชระหว่างฤดูกาล 2020 ถึง 21 ตามรายงานจาก The Independent เปิดเผยว่าตอนนี้เขาตกเป็นเป้าสนใจจากสโมสรในถิ่นแอลเลนโรดซึ่งสามารถเสนอเวลาลงสนามให้กับดาวรุ่งรายนี้เป็นประจำ พวกเขายังรายงานอีกว่าทีมของเทนฮากต้องการขายเขาแบบถาวร เนื่องจากกุนซือชาวดัตช์ต้องการเงินลงทุน เพื่อนำมาซื้อเป้าหมายของเขาเพิ่มเติมในซัมเมอร์นี้ยูไนเต็ดเสร็จสิ้นการทุ่มเงินจำนวนมากในการคว้าโตเมสันเมาและอองเดโอนานามาแล้ว และเร็วๆนี้ก็จะมีการเปิดโตราสมูทฮอยลุนที่มาด้วยค่าโต 72 ล้านปอนด์อีกคน นั่นเป็นผลให้พวกเขาพร้อมขายวิลเลียม ซึ่งมีสถานะตามหลังลุคชอ ไทเลอร์มาลาเซีย อารอนวานบิสกา และดิเอโก ดาโลนะครับผม ช่องแท้อีแวนจอสัญญา 1 ปี หลังจากเล่นเข้าตา ETS จอห์นนี่ อีแวนปราการหลังฟรีเอเย่นต์มากประสบการณ์ซึ่งเดิมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตั้งใจให้เขามาซอยเล่นระยะสั้นตอนปรีซีซั่นทำไปทำมากำลังจะได้สัญญาการันตีตลอดฤดูกาล 2023-24 เพราะภาพรวมน่าประทับใจ รายงานจากเบลฟาสเทเลกราฟว่าอีแวนหมดสัญญาจากเลสเตอร์สิ้นมิถุนายน 2023 ซึ่งก็เตะฝุ่นได้บ่นานยูไนเต็ดอดีตต้นสังกัดที่เขาพระออกไปเมื่อ 8 ปีที่แล้ว ก่อนทาบทามมาแสดงศักยภาพระยะสั้นๆ ช่วงทัวร์ตะเวนอุ่นเครื่อง เนื่องจากขุมกำลังหลักยังบ่มาสมทบช่วงแรก โดยสิ่งที่เซนเตอร์แบ็กวัย 35 ปีแสดงออกมาก็คือ ต้นแบบความเป็นมืออาชีพ อิทธิพลในห้องแต่งโตฝีเท้ามาตรฐานระดับสูง ต่อให้ร่างกายโรยราไปบ้าง และทัศนคติที่พร้อมรับบทเป็นตัวอะไร องค์ประกอบทุกอย่างนั้นทำให้เทนฮากไฟเขียวมอบสัญญา1 ปี แก่อดีตกองหลังลูกหมอรอเพียงประกาศอย่างเป็นทางการเท่านั้น อีแวนซ้อมร่างกายยังศูนย์ฝึกแคริงตัน ตั้งแต่ต้นหน้าร้อนถูกส่งประเดิมอุ่นเครื่องกับโอลิมปิกลียง จากนั้นก็มีบทบาทเกือบทุกนัดช่วงทั่วสหรัฐ การเก็บเจ้าของผลงาน 365 นัด บนลีกสูงสุดกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ซันเดอร์แลนด์ เวสต์บรอมวิช และเลสเตอร์ค่ายเป็นสัญญาบอกว่าแฮร์รี่ แม็กไกวเออร์จอเก็บของออกจากปีศาจแดง เพราะดูมีหลายมุมขัดจิตกับเทนฮากนะครับผม สิโตนเทพของเฮาเด้แม็กไกวเออร์ถ้าเส้นอีแวน1 ปีแม็กไกวเออร์บ่าวแท็กบ่อยากขึ้นภาพเลยครับน่าสิเป็นอันดับ5อันดับ6ครับที่เทนฮากสิเลือกใส่ อ่ะจังไดก็สู้ๆเด้อแม็กไกวมีโตเบียดอีกคนนึงมาแล้วก็คืออีแวนนะครับผม ดาโลให้เครดิตเทนฮากเฮ็ดให้เจ้าของฟอร์มพุ่งดิโก้ดาโลแบ็คขวาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยกความดีความชอบให้แก่ผู้จัดการทีมอีริกเทนฮากที่ไว้เนื้อเชื่อใจมอบโอกาสลงสนามอย่างสม่ำเสมอ จนเขากลับมาเป็นผู้เป็นคนอีกเทื่อนึง ซึ่งให้ความเชื่อใจนี่เองบ่ค่อยได้รับจากบอร์ดคนอื่นๆ ดาโลมรดกจากอดีตผู้จัดการทีมโชเซ่ โมรินโญ่เคยเกือบหมดอนาคตในยุคบอร์ดโอเลกุนาโซชาดีวารักษาการรับลังนิกกลับมาปัดฝุ่นใส่งาน จนกระทั่งเทนฮากเสริมความมั่นใจให้อีกทอด จนซีซั่นที่แล้ว เล่นไป 42 นัด ทุกรายการทำไป 2 ประตู กับอีก 3 แอสซิสต์จุดนี้เองที่กองหลังวัย 24 ปีอยากขอบคุณ ETS ซึ่งยังเห็นคุณค่าในตัวเขา เทนฮากมีอิทธิพลอย่างมากในแง่ที่ดีต่ออาชีพของผม โดยเฉพาะอย่างยิ่งตั้งแต่เอริกเทนฮากก้าวเข้ามาสู่ทีม ก็มอบความเชื่อมั่นแก่ผมอย่างมาก การเปิดปากกับเว็บไซต์เป็นทางการแนวทางที่แกต้องการปั้นให้กับทีมเล่นลงโตกับแนวทางที่ผมอยากเล่นฟุตบอลเช่นกัน มันน่าพอใจมากที่ได้ร่วมงานกับเขาอีริกให้ความใส่ใจรายละเอียดปลีกย่อย ซึ่งผมชอบมัน สนุก คู่แข่งชิงตำแหน่งฤดูกาลใหม่ของดาโลยังเป็นอารอนบาบิสซากานะครับผม แบ็คขวาห้าพี่น้องมี 2 คนนะครับเนาะมีดาโลกับบาบิสซากามือใดอยากบุกก็ส่งดาโลลง มือใดเจอกับทีมใหญ่ ก็ส่งวานบิสซาก้าลงก็ได้เนาะพี่น้องเนาะดีคนละแบบนี่แหละครับผมทีมเฮาต้องมีโตจังสี่ครับได้สู้กันเนาะครับเนาะตำแหน่งละ2คนจังสิได้แบบดูเดือดในการแย่งตำแหน่งเนาะครับเนาะกะข่าวกับมีประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะบ่าวแท็กกะสิเว้าคือเก่าซุมื้อซุมื้อนะครับเนาะไผที่รับชมคลิปบ่าวแท็กแน่ก็รบกวนพี่น้องทุกท่านนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญกดติดตามให้บ่าวแท็กนำเด้อครับผมสำหรับมื้อนี้บ่าวแท็กไปแล้วครับสวัสดีครับ กุ๊กกุ๊ก